ข้อ 8 นะคะ จากยอดหอคอยซึ่งสูง h เมตร สังเกตเห็นวัตถุ2อันซึ่งอยู่บนพื้นราบและอยู่ในแนวเส้นตรงที่ลากผ่านเชิงหอคอย เป็นมุมก้ม 45 ลบอัลฟา และ 45 บวกอัลฟา องศาตามลำดับ จงพิสูจน์ว่าวัตถุทั้งสองอยู่ห่างกัน 2h แทน 2 อัลฟาเมตร ข้อนี้นะคะต้องเริ่มต้นด้วยการวาดภาพ ตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ จากยอดหอคอยสูง h เมตร นะคะก็วาดหอคอย สูง h นะคะ เห็นวัตถุ2อันบนพื้นราบและอยู่ในแนวเส้นตรง วัตถุบนพื้นราบและอยู่ในแนวเส้นตรง ที่ลากผ่านเชิงหอคอยนะคะ ก็คือนี่คือเชิงหอคอยอยู่ตรงนี้ เป็นมุมก้ม 45 ลบอัลฟาและ 45 บวกอัลฟา จะต้องมีวัตถุ2อันนะคะ อันไหนคือ 45 ลบอัลฟาและอันไหนคือ 45 บวกอัลฟานะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะว่าจากมุมก้มเนี่ย 45 ลบอัลฟาคือน้อยกว่าใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นรูปนี้เนี่ยมุมก้มคือส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น เส้นนี้มุมก้มคือส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้น้อยกว่าใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 45 ลบอัลฟา ส่วนนี้มากกว่าก็เป็น 45 บวกอัลฟา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ 45 บวกอัลฟาจากมุมแย้งนะคะ จะเท่ากัน แล้วตรงนี้ก็คือ 45 ลบอัลฟา เขาให้พิสูจน์ว่าวัตถุทั้งสองอยู่ห่างกัน 2h แทน 2 อัลฟาเมตร ก็คือเขาบอกว่าให้คิดว่าระยะนี้นะคะ ซึ่งเราจะกำหนดให้เป็นระยะ x นะคะ เท่ากับ 2h แทน 2 อัลฟาเมตร <coughs> จาก ข้อนี้นะคะเรากำหนดก่อนนะคะ ให้ตรงนี้เป็น A B C และ D นะคะ ก็คือเขาถามระยะ x ใช่ไหมคะ ซึ่งเราทราบว่า x เนี่ยเท่ากับ BC ลบด้วย BD นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราด้านที่เราต้องหานะคะ ตอนนี้ก็คือ BC กับ BD ก่อน <coughs> ก็คือ BC เนี่ยเราก็จะพิจารณาจากรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ เราจะได้ว่า จาก ABC จะได้ว่า tan 45 ลบอัลฟาเนี่ยจะเท่ากับ h หารด้วย BC ดังนั้นเราจะได้ BC เท่ากับ h หารด้วย tan 45 ลบอัลฟานะคะ ต่อมาถ้าเราพิจารณาจากสามเหลี่ยม ABD นะคะ สามเหลี่ยม ABD เราจะคิดได้ว่า tan 45 บวกอัลฟานะคะ เท่ากับ h หารด้วย h หารด้วย BD นะคะข้ามส่วนชิด เพราะฉะนั้นเราจะได้ BD เท่ากับ h หารด้วย tan 45 บวกอัลฟา นะคะได้มา2ด้านนี้แล้วนะคะเราก็จะพิจารณาค่า x ได้แล้วนะคะ x จาก x เท่ากับ bc ลบ bd ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ h หารด้วย tan 45 ลบอัลฟา ลบด้วย h หารด้วย tan 45 บวกอัลฟา นะคะ จากขั้นนี้เนี่ยเราก็ทำการแปลงรูปนะคะจะได้เป็น h คูณกับ1ส่วน tan 45 ลบอัลฟา ลบ1ส่วน tan 45 บวกอัลฟา นะคะ แล้วเราก็ทำการคูณไขว้นะคะจะได้เป็น h คูณกับ tan 45 ลบอัลฟา ลบ tan 45 บวก ขอโทษค่ะ tan 45 บวกอัลฟาลบด้วย tan 45 ลบอัลฟา หารด้วย tan 45 ลบอัลฟาคูณกับ tan 45 บวกอัลฟา ค่ะ อันนี้เนี่ย แล้วหลังจากนั้นเราก็มาดูนะคะว่าเราสามารถทำอะไรได้ต่อบ้าง เราแทบไม่สามารถทำอะไรได้ต่อเลยนะคะจากสมการนี้เนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการปิ๊งนะคะโดยการ อ๋อ จากอันนี้เนี่ย มันไอ้ตรงนี้ตัวนี้ทำกับตัวนี้ไม่รู้จะทำอะไรกันแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าสูตรที่เราเรียนก็ไม่มีแต่ว่าจากสูตรที่เราเรียนเนี่ยมันมีว่าบอกว่าแทน a บวก b ใช่ไหมคะ จากแทน a บวก b เท่ากับ แทน a บวกแทน b ส่วนด้วย1ลบแทน a แทน b นะคะ จากสูตรนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเอามาใช้ในข้อนี้ได้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นแทน45บวกอัลฟาพอดีเลยนะคะดังนั้นเมื่อไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็ลองใช้วิธีถึกนะคะแทนค่า สูตรนี้ลงไป นะคะก็จะได้เป็น h คูณกับ แทน45องศา บวกแทนอัลฟา ส่วน1ลบแทน45องศา แทนอัลฟา ลบด้วยแทน45องศา ลบแทน อัลฟาหารด้วย1บวกแทน45องศาแทนอัลฟา ทั้งหมดนี้หารด้วย แทน45องศาลบแทนอัลฟาหาร1ลบ แทน45องศา แทนอัลฟา คูณกับ แทน45องศา บวกแทนอัลฟา หารด้วย1บวกแทน45องศา แทนอัลฟานะคะ ปิดวงเล็บ เมื่อได้อย่างนี้นะคะจะเห็นว่า มี ตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะก็คือ พยายามตัดตัวแปรให้ออกไปให้มากที่สุดนะคะซึ่ง ตอนนี้ตัวแปรที่เราทราบค่ามีแล้วนะคะก็คือแทน45องศานั่นเองนะคะ จากแทน45องศาเท่ากับ1ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า1ลงไปแทนตรงแทน45องศาให้หมดเลยนะคะเพื่อที่จะได้ดูง่ายขึ้นนะคะก็จะได้เป็น1บวกแทนอัลฟา ส่วนด้วย1ลบแทนอัลฟา ลบด้วย1ลบแทนอัลฟา หารกับ1บวกแทนอัลฟา แล้วทั้งหมดนี้หารด้วย1ลบแทนอัลฟา คูณกับ1บวกแทนอัลฟา นะคะแล้วก็ส่วนด้วย1ลบแทนอัลฟา คูณกับ1บวก tan อัลฟา ปิดวงเล็บนะคะ ดูที่ตรงตัวส่วนก่อนนะคะ จะเห็นว่ามันคูณกัน มันเป็นการคูณกันใช่ไหมคะ แล้ว1ลบ tan อัลฟาเนี่ย ข้างบนตัดกับข้างล่างได้1บวก tan อัลฟาข้างบนก็จะตัดกับข้างล่างได้พอดี เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้จึงเหลือเพียง1นะคะ ดังนั้นตรงตัวส่วนจึงไม่มีค่าอะไรแล้วนะคะ เพราะว่า ตัดกันได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ h คูณกับ1บวก tan อัลฟา ส่วน1ลบ tan อัลฟา ลบด้วย1ลบ tan อัลฟาส่วน1บวก tan อัลฟา นะคะ เราก็ทำการคูณไขว้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้เป็น h คูณกับ tan อัลฟาบวก1นะคะ ยกกำลัง2ลบด้วย1ลบ tan อัลฟา ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ส่วนด้วย1ลบ tan อัลฟา คูณกับ1บวก tan อัลฟา นะคะ ต่อมานะคะ จาก1บวก tan อัลฟายกกำลังสองเนี่ย เราก็ ทำการกระจายสูตรนะคะ กำลังสองสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้ เป็นกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็เป็น หรือนะคะ เราจะพบว่า อันสองตัวนี้คือผลต่างกำลังสองก็ได้นะคะ เพราะอันนี้คือกำลังสองลบกับไอ้วงเล็บหลังก็เป็นกำลังสองเช่นเดียวกันนะคะ ก็หรือว่าจะคือผลต่าง กำลังสอง นะคะ ได้สองแบบนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องเลือกวิธีที่ดีกว่านะคะ จริงๆมันก็ดีทั้งสองวิธีแล้วก็ง่ายทั้งสองวิธี แต่ว่าถ้าเราใช้ผลต่างกำลังสองเนี่ย มันจะค่อนข้างเร็วกว่านะคะ ก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ ก็จะเป็น tan อัลฟาบวก1ลบ1บวก tan อัลฟาอันนี้คือหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังก็คือ tan อัลฟาบวก1บวก1บวก ขอโทษค่ะ บวก1แล้วก็ลบ tan อัลฟา นะคะ อันนี้อย่าลืมคูณด้วย h นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย1บวก tan อัลฟา คูณกับ1ลบ tan อัลฟา นะคะ แล้วก็เมื่อมาจัดรูปนะคะ อีกรอบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ h คูณกับ2 แทนอัลฟา นะคะ แล้วก็ คูณด้วย2นะคะ ส่วนด้วย1ลบแทนกำลัง2อัลฟา เพราะว่าตรงตัวส่วนอันนี้คือหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนะคะก็คือ ผลต่างกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นเท่ากับ 2h คูณกับ2แทนอัลฟาส่วนด้วย1ลบแทนกำลัง2อัลฟานะคะถ้าเราจัดดูดีๆนะคะถ้าเราเอาเป็น 2h คูณกับ2แทนอัลฟา ส่วน1ลบแทนกำลัง2อัลฟาอย่างนี้นะคะซึ่งมีค่าเท่ากันนะคะ เราจะพบว่า2แทนอัลฟาส่วน1ลบแทนกำลัง2อัลฟาเนี่ยเท่ากับ แทน2อัลฟาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 2h คูณกับ แทน2อัลฟานะคะซึ่งก็จะตรงกับตามที่โจทย์กับเขากำหนดให้พิสูจน์พอดีนะคะ ดังนั้นเราก็จะพิสูจน์ได้แล้วว่า ระยะ x นะคะหรือว่าความระยะห่างระหว่างวัตถุ2ชิ้นเนี่ยเท่ากับ 2h คูณกับแทน2อัลฟานะคะ สรุปนะคะจากหลักการพิสูจน์ข้อนี้นะคะเราก็เหมือนเดิมคือเริ่มต้นด้วยการ วาดภาพก่อนนะคะเพื่อให้เห็นว่าเราควรทำอย่างไรนะคะแล้วก็พิจารณาว่าจะหา x ได้ โดย วิธีไหนนะคะซึ่งจากข้อนี้เนี่ยก็หาได้โดยเอา BC ลบด้วย BD นะคะเราก็จะต้องหาด้าน BC ออกมาก่อนแล้วก็หาด้าน BD ตามออกมานะคะก็จะได้เมื่อได้ด้านทั้งสองออกมาแล้วเนี่ย ก็เอามาลบกันนะคะตามที่เราตั้งเอาไว้เพื่อหาค่า x นะคะ แล้วก็เมื่อทำการลบกันเนี่ยก็ คือการจัดรูปต่างๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นเศษส่วนก็คูณไขว้กันนะคะแล้วก็ต้องมีการข้อนี้ต้องมีการกระจายสูตรผลบวกของมุมนะคะ ออกมาก็ต้องใช้ความรู้เก่านะคะที่มีก็คือสูตรแทน a บวก b นะคะ แล้วก็กระจายสูตรออกมาแล้วก็ทำการจัดรูปต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จนได้คำตอบออกมานะคะซึ่งข้อนี้จะต้องรู้อีกสูตรหนึ่งด้วยก็คือแทน2เซตานะคะ แทน2เซตาเท่ากับ2แทนเซตาส่วน1ลบแทนกำลัง2เซตานะคะข้อนี้สูตรนี้ก็จำเป็นต้องรู้นะคะเพราะถ้าไม่รู้เราก็จะไม่สามารถถอดจากก้อนนี้มาเป็นแทน2อัลฟาได้นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำการพิสูจน์ได้แล้วนะคะ